พรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยเปิดศึกสงครามทางการเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดหลังจากพรรคภูมิใจไทยเนี่ยทำการเรียกว่าถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาล กรณีที่ตกลงกันไม่ได้เกี่ยวกับเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งเพื่อไทยต้องการจะเอากลับไปดูแล แต่ภูมิใจไทยนี่ก็ยืนยันว่าให้กลับไม่ได้ เพราะว่าเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของพรรคเป็นเรื่องของข้อตกลงที่ได้คุยกันก่อนหน้านี้ ภายหลังจากที่สองพรรคเนี่ยเรียกว่า แยกทางทางการเมืองกัน ล่าสุดนี้ก็เปิดศึกทางการเมือง เปิดศึกเรียกว่าเอาคืนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นำเรียกว่าคณะ เจ้าหน้าที่เนี่ยไปจับเกี่ยวกับเรื่องของกัญชา 20 จุดในกรุงเทพมหานคร หลังจากนั้นเนี่ยก็มาออกประกาศเกี่ยวกับเรื่องของกัญชา โดยระบุว่ากัญชาจะต้องกลับไปเป็น พืชยาเสพติด แล้วก็เรื่องของกัญชาที่จะใช้ในประเทศไทยนั้นจะไม่ เป็นกัญชาเสรีอีกต่อไป กัญชาจะกลับไปเป็นแค่ พืชที่ต้องใช้ทางการแพทย์ การจะใช้นั้นก็ต้องเรียกว่ามีการได้รับใบอนุญาตจากทางแพทย์เท่านั้นถึงจะไปซื้อได้ แล้วก็เรื่อง กัญชาที่จะใช้ในเรื่องของสันทนาการตาม นโยบายของพรรคภูมิใจไทยที่เคยหาเสียงไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะทำไม่ได้แล้ว นี่ก็เรียกว่าเป็นหมัดแรกของพรรคเพื่อไทยที่ออกมาทุบ นโยบายหลักของพรรคภูมิใจไทย ต้องบอกว่านโยบายกัญชาเป็นนโยบายเรือธงของพรรคภูมิใจไทย ก่อนหน้านี้ก็ผลักดันให้กัญชาเนี่ยหลุดจาก เรื่องของการเป็นพืชยาเสพติดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยไม่ได้มีกฎหมายลูกออกมาบังคับใช้ออกมาเรียกว่าควบคุมก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่อยมา เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มองว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน ก็เลยไม่ต้องการที่จะหักหาน้ำใจของพรรคภูมิใจไทย ต่อเมื่อพรรคภูมิใจไทยเนี่ยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล เพื่อไทยก็เลยเรียกว่าชิงจังหวะเลย ประกาศเลยว่าจะให้ กัญชาเนี่ยกลับไปเป็นพืชยาเสพไปเป็นยาเสพติด แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเรื่องของกัญชาเสรีเนี่ยจะไม่มีอีกแล้ว กัญชาเนี่ยจะไปเป็นเรื่องของนันทนาการสันทนาการนี้ไม่ได้ ต้องใช้เพื่อทางการแพทย์อย่างเดียว แล้วก็ล่าสุดเนี่ยตัวนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็ออกมาพูดเรื่องนี้ชัดเจนว่าจะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติด แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยก็เรียกว่าจะต้องเรียกว่าทำการปราบปรามโดยเฉพาะ ร้านขายกัญชาเถื่อนที่ตั้งอยู่ทั่วทั้งกรุงเทพต่างจังหวัดแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดท่องเที่ยว หลังจากนี้เนี่ยก็จะต้องมีการจับกันละ ตัวคุณสมศักดิ์ก็บอกว่าจะต้องมีการปราบปรามกันอย่างเรียกว่าเข้มงวด การจะซื้อ ช่อดอกกัญชาได้เนี่ยก็ต้องมีเรียกว่าใบรับรองจากแพทย์ แล้วก็ไปซื้อที่ร้านที่ถูกต้องเท่านั้น เรื่องของการดำเนินการเอามาขายนี่ก็จะต้องมีแหล่งที่มามีแหล่งผลิตอะไรเรียกว่ารองรับชัดเจนจะอยู่มาเรียกว่าทำแบบรูปหน้าปัดจมูกเหมือนก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้แล้วทีนี้ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยออกมาตอบโต้ว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่ เรียกว่าเป็นประเด็นการเมืองอยู่ตั้งนานเนี่ยพรรคเพื่อไทยไม่ยอมทำเรื่องนี้แต่พอเรียกว่าภูมิใจไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลเพื่อไทยก็เรียกว่า เร่งรีบมาดำเนินการเรื่องนี้ทั้งที่มีระยะเวลาก่อนหน้านี้ไม่รู้จักออกกฎหมายลูกแต่ว่าปล่อยปละละเลยทำให้มีร้านขายกัญชาเถื่อนนี่ออกมามากมายนี่ก็คือการสวนกลับของทางพรรคภูมิใจไทยตัวพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเรียกว่าเมื่อวานเนี่ยทางแกนนำก็ออกมาแถลงกันยุบยับเลยแล้วก็โต้พรรคเพื่อไทยกันอุตลุดโดยเฉพาะคุณอนุทินเนี่ยก็ยืนยันว่าตอนนี้เนี่ย พรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็คงจะต่างคนต่างไปแล้วคุณทักษิณไม่ได้รักตัวเองเหมือนเก่าไม่งั้นก็คงไม่ยึดตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกลับไปแล้วก็บอกเลยว่าตัวเองเนี่ยไม่เชื่อที่ภูมิธรรมเนี่ยออกมาพูดว่าถ้าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะทำได้ดีกว่าอนุทินแล้วก็บอกเลยว่าให้ไปดู คุณอนุทินยกตัวอย่างเปรียบเทียบเลยว่าเก้าอี้รัฐมนตรีที่เพื่อไทยเอาไปดูจริงๆแล้วมันดีอย่างที่พูดไหมแล้วก็ยกตัวอย่างว่าให้ไปดูเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหลังจากสมศักดิ์เข้าไปเป็นยังไงแหมนี่คือความร้อนแรงของการเมืองระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยล่าสุดตัวพรรคภูมิใจไทยประกาศเลยเปิดสภา3กรกฎาคมถ้ามีการบรรจุพรบ Entertainment Complex เรื่องของการจะสร้างคาสิโนในประเทศไทยภูมิใจไทยประกาศเต็มตัวเลยว่าจะค้านเรื่องนี้แบบหัวชนฝาจะไม่ให้พรบ Entertainment Complex เรื่องความฝันเรื่องไอเดียของการตั้งคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทยซึ่งเป็นนโยบายที่มาจากคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างแน่นอนเพราะตัวภูมิใจไทยยืนยันว่าการจะให้มีคาสิโนในประเทศไทยเนี่ยก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมามากมายเกิดอบายมุขตามมามากมายแล้วก็ที่พรรคเพื่อไทยอ้างว่าจะได้เงินจำนวนมหาศาลจากเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องไม่จริงเป็นเรื่องที่โกหกลมๆแล้งๆนี่คือเรียกว่าแหมการตอบโต้กันอย่างดุเดือดในยกแรกๆของพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยหลังจากนี้ก็คงมีอีกหลายยกก็ติดตามกันต่อไป